มาติดตามความคืบหน้าในคดีไฟไหม้โรงงานรองเท้าย่านกิ่งแก้วนะครับ แน่นอนครับว่าสร้างความเสียหายอย่างหนักนะครับ ไฟไหม้โรงงานในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากการกระแสไฟฟ้าที่เครื่องจักรเกิดการลัดวงจรจึงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ก่อนที่จะลุกลาม ลุกไหม้ไปถึงกองวัสดุที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นยางแล้วก็เคมีรวมทั้งทินเนอร์แล้วก็ที่เป็นสารไวไฟหลายๆชนิดเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามมีการประสานเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบสาเหตุโดยละเอียดอีกครั้งเพื่อจะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับแน่นอนครับว่ามันเกิดขึ้นในย่านกิ่งแก้วนะครับซอยเก้าทับหนึ่งนะครับและ เป็นโรงงานรองเท้าที่ชื่อว่าวัฒนาฟุตแวร์นะครับปรากฏว่าพอไฟ สถานการณ์สงบลงเนี่ยนะครับ พนักงานแรงงานที่ทำงานที่โรงงานแห่งนี้เนี่ยนะครับช่วงเช้าเขาก็เดินทางมาทำงานกันตามปกติครับบางคนยังไม่ทราบเลยครับว่าที่ทำงานตัวเองเนี่ยเมื่อช่วงค่ำคืนกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นอย่างหนักครับก็ช็อกตกใจพอสมควรครับแต่ที่ช็อกกว่าคือนะครับสองร้อยกว่าชีวิตครับพนักงานในโรงงานรองเท้าแห่งนี้เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยมีอายุการทำงานตั้งแต่ สิบถึงสามสิบ ปีครับ เดินทางเข้ามาทำงานตามปกติแต่ก็ต้องช็อกไปตามๆกันครับเพราะว่าเมื่อตัวแทนของทางโรงงานเนี่ยออกมาบอกครับว่าโรงงานรองเท้าเนี่ย ปิดกิจการ และจะได้รับค่าจ้างเพียงค่าตอบแทนเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย ทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยกอดคอกันร่ำไห้เลยครับร้องไห้เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นรวดเร็วจนไม่มีใครเนี่ยทันตั้งตัวกันเลยนะครับ โดยพนักงานเนี่ยมีการรวมตัวหรือว่าเอ่อตั้งตัวแทนเรียกร้องค่าชดเชยจากนายจ้างหรือไม่ทางพนักงานเนี่ยตอบกลับแบบคล้ายๆกันเลยครับว่ายังไม่มีการตั้งกลุ่มหรือว่าตัวแทนใดๆเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างช็อกกันหมดไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าทำงานมาที่นี่เกือบสามสิบปี แต่จะต้องมาตกงานแบบสายฟ้าผ่านะครับทำให้ทุกคนเนี่ยเคว้งคว้างกลางอากาศแบบนี้เคยเห็นแต่ภาพในข่าวที่โรงงานเนี่ยปิดกิจการแล้วพนักงานกอดคอกันร้องไห้จนวันนี้เนี่ยมาเจอกับตัวเองก็บอกตรงๆว่าไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามด้านในอาคารดังกล่าวเนี่ย จากเมื่อวานเนี่ยนะครับการตรวจสอบก็ยังพบว่ามีความร้อนสะสมอยู่มีควันลอยอยู่ในบางจุดทำให้เจ้าที่เนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบความเสียหายได้มากพอสมควรนะครับ ขณะที่มีการออกมาชี้แจงจากทางโรงงานรองเท้าเนี่ยครับที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับมีการออกมาให้ข้อมูลกับสื่อว่ากระแสข่าวการลอยแพพนักงานปิดกิจการถาวรเลิกจ้างเนี่ยนะครับเป็นเพียงการรับข้อมูลข่าวสารมาผิดการแจ้งเมื่อ ช่วงเช้าที่มีการแจ้งกับพนักงานที่มาทำงานเนี่ยว่าเป็นการประกาศหยุดกิจการชั่วคราวตามคำสั่งของอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการเนื่องจากโรงงานเนี่ยได้รับความเสียหายจึงต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูครับส่งผลให้พนักงานเนี่ยไม่สามารถเข้าไปทำงานกันได้ส่วนที่ฝ่ายผลิตเขาให้ข้อมูลมาว่าการแจ้งข้อมูลปิดกิจการเหมือนลอยแพพวกเขาเนี่ยผู้จัดการฝ่ายพนักงานยืนยันว่าผู้บริหารเนี่ยไม่ได้ลอยแพครับหากมีการลอยแพจริงเนี่ยหรือว่ามีการเลิกจ้างพนักงานเนี่ยพนักงานทุกคนก็ต้องได้รับเงินชดเชยจากบริษัทอย่างแน่นอนเพราะการเลิกจ้างโดยไม่แจ้งล่วงหน้าพนักงานสามารถไปฟ้องกรมแรงงานได้เลยกรณีถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะครับไม่ต้องรวมตัวกันออกมาชุมนุมเรียกร้องให้เหนื่อย และระบุเพิ่มเติมนะครับว่าการเข้าประชุมรับฟังการชี้แจงของผู้บริหารเนี่ยครับยืนยันว่าจะดูแลพนักงานตามกฎหมายที่ผ่านมาบริษัทดูแลพนักงานเป็นอย่างดีไม่จำเป็นต้องเลิกจ้างเพราะการหาคนมาทำใหม่เนี่ยมันเสียเวลานะครับอยากให้พนักงานทุกคนเนี่ยใจเย็นๆรอฟังการชี้แจงจากทางผู้บริหารอีกครั้งเพราะว่าต้องรอทางพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบความเสียหายและต้นเพลิงเพื่อจะได้นำข้อมูลจากพอถอเนี่ยไปแจ้งความแล้วรวบรวมเอกสารไปยื่นกับทางประกันภัยที่บริษัทเนี่ยทำไว้นะครับก็บริษัทก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการลอยแพตามข่าวที่ออกไปนะครับขณะที่ทางรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่ามีการสั่งทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานส่งพนักงานตรวจความปลอดภัยในการทำงานและพนักงานแรงงานเข้าตรวจสอบพื้นที่ของสภาพอาคารและก็ตรวจสอบเรื่องสารเคมีเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็กำชับให้ดูแลผลกระทบลูกจ้างที่อาจต้องหยุดการทำงานชั่วคราวหรือเลิกจ้างให้ได้รับสิทธิประโยชน์ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็เน้นย้ำความร่วมมือนายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบการให้ตรวจสอบเครื่องจักรอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับหากพบมีการชำรุดเนี่ยต้องรีบซ่อมแซมในทันทีนะครับนี่ครับเรื่องนี้ก็ ทางแรงงานก็ทางโรงงานก็บอกให้แรงงานเนี่ยใจเย็นๆนะครับรอข้อมูลเพราะว่าทางโรงงานเนี่ยทำประกันภัยไว้เช่นกันเดี๋ยวต้องติดตามเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ